เพื่อนๆที่เคยประสบปัญหาทำซาวโดแล้ว proof ออกมาแล้วทำ bulk fermentation หรือทำ cold fermentation ออกมาแล้ว โดยุบออกมาแล้วโดเหลวเป๋วันนี้เราจะมาดูกันว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วเราจะสามารถป้องกันไม่ให้โดของเราใน overproof ได้ยังไงนะคะ มีวิธีไหนบ้างที่จะดูว่าตอนนี้คือ proof ได้ที่แล้ว จุดสำคัญได้อยู่ที่ขั้นตอน bulk fermentation ที่จริงแล้วสำคัญทุกขั้นตอนนะคะ แต่แนทว่าขั้นตอน bulk fermentation เนี่ยเหมือนกับตัวชี้เป็นชี้ตายเลยนะ ว่าขนมปังซาวโดของเราเนี่ยจะออกมาสวยงามหรือเปล่านะคะ วันนี้นอกจากเราจะมาดูกันถึงเรื่องการดูว่า bulk fermentation แค่ไหนถึงจะพอนะคะ และเพราะอะไรถึงต้องทำ bulk fermentation แค่นั้นนะคะ นอกจากตรงจุดนี้แล้วเนี่ยแนทจะมาสอนวิธีทำลวดลายบนซาวโดนะคะ แทนที่เราจะกรีดเป็นเส้นยาวอย่างเดียว จะเริ่มตกแต่งลวดลายนะคะทำยังไงถึงจะได้เป็นลายของขนมปังของเราถึงจะออกมาได้ลายสวยๆนะคะ วันนี้แต่งตัว แขนกุดนิดนึงนะอากาศร้อนมากเลย ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันนี้ในบ้านนี่จะเย็นกว่าด้านนอกนะคะ26 นะคะ ด้านนอกเนี่ยประมาณ วันนี้เขาบอกประมาณ 35 ถึง 37 องศาเลย โอเค เดี๋ยวขอเวลาเตรียมวัตถุดิบนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ ในสูตรของแนทใช้ starter 150 กรัมนะคะ ของเหลว ถ้าใครได้ดูวิดีโอการทำซาวโดของแนทในเรื่อง อย่าเพิ่งทำซาวโดจนกว่าจะได้ดูวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวแนทใส่คลิปไว้ให้ในคำบรรยายด้านล่างนะคะ คนที่เคยดูแล้วเนี่ยก็จะทราบว่าในส่วนของเหลวเนี่ยนะคะ มีได้หลากหลาย ในส่วนผสมที่เป็นแป้งมักจะยืนพื้นที่ 500 กรัมนะคะ ส่วนผสมที่เป็นของเหลวเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความชอบ ความถนัด ความชำนาญของแต่ละคนนะคะ มือใหม่ก็ใช้เปอร์เซ็นต์น้ำเนี่ยของเหลวเนี่ยแค่ 68% พอนะคะ วันนี้เราจะทำซาวโดที่เรียกว่า Master Class แล้วกันนะ <laughs> ขอเรียกว่า Master Class เพราะมันจะออกมาสวยงามมาก เปอร์เซ็นต์น้ำเนี่ย หรือเปอร์เซ็นต์ของของเหลวประมาณ 75% นะคะ แนทจะใช้น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ 340 ผสมนมเข้าไปนิดนึง 20 กรัม เพราะนั้นของเหลวทั้งหมดของแนทเนี่ยคือ 360 กรัมนะคะ starter 150 กรัม โอเคตัก starter ไป 150 กรัมนะคะ ส่วนที่เหลือในถ้วยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาไว้เลี่ยงต่อ แต่เดี๋ยวเราทำตรงนี้ก่อน อันนี้พักไว้ก็รอได้ น้ำตาล 20 กรัมนะคะ ตรงนี้ใส่ไปได้เลย เกลือเนี่ยจะใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวเรา autolyse ก่อนแล้วเราค่อยใส่เกลือนะคะนั้นขั้นตอนแรกคน starter ให้เขาละลายแตกตัวในน้ำก่อนนะคะ ในส่วนผสมของแป้ง 500 กรัมนะคะ แนทใส่แป้งขนมปังโปรตีนสูง 470 กรัมนะคะ ส่วนอีก 30 กรัมเนี่ย เพื่อนๆจะเลือกใช้โฮลวีตก็ได้ 30 กรัมรวมน้ำหนักรวมแล้วคือ 500 กรัม หรือใครจะใส่แป้งราย 30 กรัมก็ได้นะคะ พอแป้งกับของเหลวเริ่มจะผสมกันเกือบหมดแล้วเนี่ยนะคะ เกือบจะทั่วแล้วเนี่ย เราก็ใช้ dough scraper นะคะ ขูดด้านข้างนะคะ ขูดโดที่ติดอยู่ตามไม้พายออกนะคะ เราจะทิ้งไว้ให้น้ำกับแป้ง autolyse ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะถึงมาเริ่มทำ stretch and fold ครั้งแรกเกลือวางใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวลืม ครั้งที่แล้วทำเนี่ยวางเกลือไว้ไกลไว้ลืมใส่ เกลือ โอเค ตั้งนาฬิกาไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมาเจอกัน ผ่านไป 30 นาทีแล้วเราจะมาเริ่มทำ stretch and fold ครั้งแรกนะคะ stretch and fold ครั้งแรกเนี่ยก็จะค่อยๆทยอยใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอย ค่อยๆทยอยใส่เกลือไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาไปผสมกันเอง เราก็ หยิบโดขึ้นมาฝั่งหนึ่งแล้วก็หมุนอ่างนะคะ แล้วก็หยิบโดจากข้างล่างขึ้นมานะวนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่เกลือลงไปนะคะ Stretch and fold ครั้งแรกเนี่ย แนททำประมาณ 5 นาทีเลยนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ในครั้งที่ 2 3 4 เนี่ยเราจะทำแค่ 4 ครั้งนะคะ ครบ 5 นาทีนะคะ ก็จะพักเขาไว้ 30-40 นาทีนะคะที่แนทบอก 30-40 นาทีเนี่ย เพราะว่าขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในวันที่เราทำขนมปังซาวโดด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างวันนี้ค่อนข้างจะอุ่นนะคะ หรือว่าอยู่เมืองไทยอากาศอย่างเมืองไทยเนี่ยนะคะทำ stretch and fold ได้ทุกๆ 30 นาทีนะคะแต่ถ้าใครอยู่ในประเทศที่อากาศค่อนข้างเย็นนะคะอย่างตอนนี้เป็นหน้าหนาวของทางยุโรปก็อาจจะต้องรอสัก 40 นาทีนะคะแนททำมา 30 นาทีแรกพอกลับมาทำ stretch and fold รอบแรกดูรู้เลยนะคะว่าโดสูงขึ้นจากเมื่อตอนที่ผสมใหม่ๆ เห็นชัดเลยนะคะ ถ้าเกิดเรารอ 40 นาทีเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็น overproof เกินไป ระหว่างที่เรารอพัก 30 นาทีเนี่ยนะคะเราก็จะมาคุยกันถึงว่า overproof คืออะไรนะคะ underproof คืออะไร ทำยังไงถึงจะได้ perfect proof การทำซาวโดให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ปัจจัยหลักๆนะคะ แนทว่าขึ้นอยู่กับ 3 อย่าง อย่างแรก starter ต้องแข็งแรงนะคะ starter แข็งแรงนี่มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ ขนมปังซาวโดของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะอบออกมาได้สวยงามนะคะ starter ต้องแข็งแรงนะคะถามว่าถ้า starter ไม่แข็งแรงแล้วแต่ว่าจะทำแล้วเนี่ย มี วิธีตรงไหนช่วยได้บ้างไหมถ้ารู้สึกว่า starter ไม่แข็งแรงนะคะ แต่ถ้ายังอยากจะทำนะคะ แนะนำว่า ผสมยีสต์สำเร็จรูปลงไป 1 ช้อนชานะคะ ในสูตรนะคะ ช่วยได้นะคะ แต่ว่าระยะเวลาในการหมักหรือ proof เนี่ยอาจจะ
แตกต่างกันไปนะคะ
สิ่งที่สำคัญประการแรกในการทำซาวโดคือ starter ต้องแข็งแรงนะคะ ขนมปังถึงจะออกมาฟูสวยนะคะ ได้ oven spring นะคะ มีหูที่งดงามนะคะ ประการที่2เนี่ยคือ อุณหภูมิที่เราทำงานในวันนั้นนะคะ ถ้าอุณหภูมิค่อนข้างอุ่นนะคะ อย่างเช่นที่หน้าร้อนในเมลเบิร์นตอนนี้หรืออุณหภูมิอย่างเมืองไทย starter จะทำงานได้ไวมากนะคะ dough จะเพิ่มขนาดได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้ในการทำงานเนี่ยอาจจะต้องลดลงนะคะ เราจะไปใช้เวลาเท่ากับคนที่เขาอาศัยอยู่ในประเทศที่หนาวๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าขนมปังเราจะกลายเป็นว่า proof นานเกินไป หรือเราใช้เวลาหมักนานเกินไป ซึ่งก็จะมีผลทำให้มีปัญหา overproof อีก อย่างแนททำเนี่ย เวลาที่แนทใช้ในการทำขนมปังเนี่ยระหว่างหน้าหนาวกับหน้าร้อนก็จะต่างกัน ถ้าเราทำไปเรื่อยๆสักพักแล้วเนี่ยจะดูออกนะคะว่าทำ stretch and fold แล้วประมาณอย่างเงี้ยหรือว่าขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยคือมันใช้ได้แล้วนะคะ เพราะนั้นเนี่ยทุกสิ่งอย่างความสำเร็จเนี่ยขึ้นอยู่กับความชำนาญและการฝึกฝนนะคะ โอเค ประการที่ 2 นั่นคืออุณหภูมินะคะ ประการที่ 3 ก็คือ bulk fermentation นะคะ autolyse stretch and fold เสร็จแล้ว bulk fermentation bulk fermentation เนี่ยเริ่มตั้งแต่ แป้งกับน้ำ starter เจอกันในวิดีโอแรกของแนทแนทให้ทำ bulk fermentation เนี่ยจนกระทั่ง dough ขึ้นเป็น 2 เท่าแล้วก็เข้าตู้เย็นนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากที่เนี่ยค่อนข้างเย็นนะคะ เป็นหน้าหนาวแล้วก็อุณหภูมิ แม้แต่ในบ้านนี่ก็อยู่แค่ 15-16 องศาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแนทสามารถรอให้ bulk fermentation เนี่ยขึ้นเป็น 2 เท่าแล้วเข้าตู้เย็นได้ เพราะเขาจะไปโตต่อในตู้เย็นอีกนิดเดียวเองนะคะ เพราะว่า bulk fermentation จะหยุดก็ต่อเมื่ออุณหภูมิของ dough เท่ากับอุณหภูมิของตู้เย็นก็คือ 4 องศานะคะ แต่ถ้าเราทำขนมปังในหน้าร้อนหรือเราอยู่ในประเทศที่อากาศร้อนๆหรืออากาศอุ่นๆนะคะ อย่างเช่น 26 องศาตอนนี้ dough ของเราก็ 26 องศาเหมือนกันนะคะ ถ้าเรารอจนกระทั่ง bulk fermentation เกิดสมบูรณ์หรือเกิด double แล้วเนี่ย แล้วเราค่อยเอาเข้าตู้เย็น เขาจะไป bulk ต่อในนั้นในตู้เย็นของเราอีกนะคะ ซึ่งอาจจะอยู่ได้อีกประมาณ 3 ชั่วโมงเลยนะคะ กว่ากระบวนการ bulk fermentation จะหยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยผลคืออะไรคะ dough ของเรา overproof ขนมปังของเราเนี่ย overproof ไปแล้ว พอออกมาเตรียมจะอบเนี่ยมันจะแผ่นะคะ มันจะแผ่มันจะไม่ทรงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอากาศอุ่นๆนะคะ หรืออยู่ที่ในอากาศอุ่นๆเช่นอุณหภูมิประมาณ 25-27 องศา เราจะปล่อยให้ bulk fermentation ในอ่างผสมเนี่ยเกิดขึ้นแค่ประมาณ 30-50% เท่านั้นนะคะ พอเห็นเขาโตขึ้นมาประมาณ 30% แล้วเนี่ยนะคะ เราจะเอาออกมาจากอ่างนะคะทำการ pre-shape ก่อน pre-shape เสร็จพักไว้บนเคาน์เตอร์ 15-30 นาที ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เราทำงานอีกนะ ถ้าหนาวๆก็ทิ้งไว้ได้ 30 นาทีนะคะ อย่าลืมตั้งนาฬิกานะ เดี๋ยวลืม ไม่ตั้งนาฬิกาแล้วออกไปทำนู่นทำนี่กลับมาอุ้ยตายละ โดแผ่ขยาย <laughs> ซึ่งเกิดกันแนทครั้งที่แล้ว แต่ถ้าอุณหภูมิอุ่นนะคะ 15 นาทีพอนะคะ pre-shape 15 นาที เสร็จแล้วเราก็จะมา shape ละนะ shape แล้วก็ใส่ตะกร้า ระยะเวลาจากที่เราเอาโดออกจากอ่าง ลงมาพักบนเคาน์เตอร์ 15 นาทีเนี่ย bulk fermentation ก็ยังเกิดต่ออีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก 30% ก็จะกลายเป็น 40 หรือ 45% แล้วนะคะ พอใส่ตะกร้าแล้วเนี่ยพักเขาไว้อีก 15 นาทีถึง 30 นาทีถึงจะเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ระหว่างที่เราขึ้นรูปเนี่ยอย่างน้อยๆก็ใช้เวลาประมาณ5-10 นาทีแหละ รวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยออกจากอ่างแล้วเนี่ยโดยังมาอยู่ข้างนอกอีกประมาณครึ่ง
ถึง 1 ชั่วโมง
การ bulk fermentation ก็ยังเกิดต่อนะคะ เพราะว่าโดไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะคะ คือ starter กับแป้งฉันก็ทำงานของฉันไปเรื่อย เราไม่สามารถไปสั่งบอกว่าหยุดนะ ตอนนี้หยุดหรือเบรกแล้วเนี่ยไม่ได้นะคะ เขาจะหยุดก็ต่อเมื่ออุณหภูมิของเขาเท่ากับอุณหภูมิในตู้เย็นของเรา ซึ่งก็คือ 4 องศา พอเข้าตู้เย็นแล้วเนี่ย ถ้าอุณหภูมิด้านนอกหรือในห้องประมาณ 25-27 องศา bulk fermentation ในตู้เย็นก็ยังเกิดอยู่นะคะ แต่ว่าจะค่อยๆช้าลงช้าลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆนะคะ ในขณะที่โดของเราก็จะโตขึ้นอย่างช้าๆเหมือนกันนะคะ ช่วงแรกเขาจะโตไวเลยแหละชั่วโมงแรกหลังจากเข้าตู้เย็นหลังจากนั้นก็จะโตช้าๆนะคะจนกระทั่งหยุดพออุณหภูมิผ่านไปประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง อุณหภูมิข้างในของโดเท่ากับอุณหภูมิตู้เย็นเนี่ยทุกอย่างเย็นหมดแล้วเนี่ยเขาก็จะหยุดการ bulk fermentation และยีสต์จะไม่ทำงานนะคะยีสต์จะหยุดการทำงาน หลังจากนั้นจะเป็นช่วงที่แบคทีเรียจะทำงานต่อเพื่อให้เกิดได้เป็นกรดขึ้นมา ซึ่งทำให้ขนมปังของเราเนี่ยมีรสเปรี้ยวนะคะรสเปรี้ยวจะเกิดมาจากการทำ co-fermentation ซึ่งเป็นช่วงที่โดเนี่ยอยู่ในตู้เย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำ co-fermentation 12
ถึง 24 ชั่วโมง
ใครอยากได้ขนมปังที่เปรี้ยวมากขึ้นนะคะ แนะนำว่าใช้ starter ให้น้อยลงอาจจะลด starter เหลือสัก 100 กรัมนะคะ โดยที่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม หลังจาก co-ferment ครบ 12 ชั่วโมงนี้เราก็จะเอาโดมาจากตู้เย็นเตรียมอบละซึ่งก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะทำ stretch and fold ครั้งที่ 2 นะคะ มือจุ่มน้ำนะคะสะบัดน้ำออกนิดนึงนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็พับลงไปนะคะ หมุนอ่าง 90 องศานะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็พับลงนะ ครั้งที่ 3 นะคะ ครั้งที่ 4 นะคะ จากนั้นก็ใช้ scraper กวาด dough ที่ติดอยู่รอบๆอ่างนะคะ ให้กองรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พักไว้ 30 นาทีนะคะ แนทก็จะไปทานมื้อเย็นก่อนละ แล้วเดี๋ยวมาต่อ stretch and fold รอบที่ 3 นะคะ ง่ายไหมจริงแล้วการทำขนมปังซาวโดเนี่ย แนทว่าไม่ยากนะคะ ถ้า ได้ starter ที่ดีนะคะ ได้สูตรที่ดีนะคะ แล้วก็เรารู้ขั้นตอนนะคะ แรกๆที่แนททำนี่แนทก็สับสนกับขั้นตอนนะคะ มัน อะไรก่อนอะไรหลังตรงไหน เพราะมันมีหลายช่วง มันมีช่วงจะต้อง autolyse จะต้อง stretch and fold แล้วพักนะคะ proof cold เยอะพอเราทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ร่างกายมันจะ auto ไปเลยว่าโอเค เดี๋ยวถึงขั้นตอนนี้จะต้องทำแบบนี้แบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องดูตำราอีกต่อไปนะคะทำทุกอาทิตย์อะพัก 30 นาทีแล้วเดี๋ยวรอบสุดท้าย แล้วปล่อยให้เขา bulk fermentation ซึ่งวันนี้อาจจะสัก 2 ชั่วโมงนะคะ เรามาทำ stretch and fold ครั้งที่ 4 นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ มือจุ่มน้ำ แล้วก็ยืดขึ้นมาได้เยอะเลยนะ จากจุดนี้เราก็จะทิ้งไว้ให้เขาทำ bulk fermentation นะคะ ครั้งนี้นะจะให้เขาโตขึ้นมา 50% จากของเดิม เราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้ bulk fermentation ได้ 50% แล้ว เราเรียกว่า 50% rise
ปริมาณของโดตอนเริ่มต้นทำงานจะเท่ากับปริมาณของแป้งที่เราใช้คูณด้วย 1.5 นะคะ เพราะฉะนั้นในสูตรเราใช้แป้ง 500 กรัม ให้คูณ 1.5 จะได้เป็นปริมาตร 750 ml นะคะ ให้ใส่น้ำในถ้วยตวง 750 ml แล้วใส่ในอ่างผสม ซึ่งอาจจะต้องใช้อ่างใสนะคะ พอได้ระดับน้ำที่ 750 ml แล้วให้เอา marker permanent นะคะ ถาวร ปากกาถาวรนะคะ ขีดบอกระดับไว้ อันนี้จะเป็นระดับโดตอนเริ่มต้นของเรานะคะ ถ้าเราต้องการ bulk fermentation ที่โตขึ้นมา 30% ก็ให้คูณ 30% เข้าไปใน 750 ซึ่งก็คือ 225 นะคะ แล้วก็ตวงน้ำเข้าไปอีก 225 เพิ่มเข้าไปในโถเดิม ขีด marker ที่ 2 อันนี้จะเป็นระดับของ dough ที่โตขึ้นมา 30% ถ้าเราต้องการ bulk fermentation ที่ 50% ก็ให้ตวงน้ำจาก 750 นะคะ ให้เติมเข้าไปอีก 375 นะคะ แล้วก็ขีดระดับไว้ อันนี้ของแนทเนี่ย แนททำเอาไว้ 2 ระดับเลยนะคะ ตัวล่างสุดเนี่ยจะเป็น dough ตอนเริ่มต้น อันถัดมาเนี่ยจะเป็น 30% rise นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายสูงสุดเนี่ยจะเป็น 50% เพราะนั้นเวลาทำงานถ้า dough ขึ้นมาถึงระดับที่แนทต้องการแล้วแนทก็จะรู้ก็จะหยุดอยู่แค่นั้นค่ะ
ตอนนี้ bulk fermentation ของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราจะมาทำการ pre-shape โดก่อนนะคะ วิธีดูว่า bulk fermentation ได้ที่แล้วเนี่ยนะคะ ก็คือที่ผิวโดเนี่ยจะเห็นมีฟองอากาศนะคะ ถ้าปุดๆโตๆอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือ ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้คือวิธีดูอันที่ 1 วิธีการเช็คอันที่2นะคะ ก็คือเช็คจากความสูงของโดนะว่าขึ้นมาเท่าที่เราวัดไว้หรือยังนะคะ ก่อนอื่นเราจะโรยแป้งบางลงบนพื้นผิวที่เราจะเทโดออกมาก่อนนะคะ จากนั้นเราก็คว่ำโดลงมานะ อาจจะต้องช่วยเขาหน่อยหนึ่งนะ โรยแป้งบนมือนิดหน่อยนะคะ จะได้ไม่ติด แนทจะห่อเป็นรูปจดหมายนะคะ แผ่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านที่1นะคะ ด้านที่2นะคะ 3นะคะ แล้วก็ตลบขึ้นมาครั้งที่4นะคะ ห่ออีกอย่างนี้ก็ได้นะ เหมือนห่อข้าวหมูแดงนะคะ เสร็จแล้วอึ๊บ ตัวเขาไก่ขึ้นมานะคะ แล้วก็เราก็จะ เรียกว่าอะไรล่ะ หมุนแล้วก็ลากเข้ามานะคะ หมุนแล้วก็ลากเข้ามา เสร็จแล้วให้ใช้ผ้าคลุมไว้ตรงนี้ประมาณ 15 นาทีนะคะ 10-15 นาทีพอเพราะวันนี้อุ่นมาก แต่ถ้าอากาศเย็นก็
คลุมไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ระหว่างที่โดกำลังอยู่ในขั้นตอน pre-shape เนี่ยนะคะ เราก็จะมาเตรียมตะกร้าเบเนตองหรือว่าชามอ่างที่เราจะวางโดลงไป proof นะคะ ถ้าใครใช้ตะกร้าเบเนตอง ถ้าเป็นของใหม่นะคะ สเปรย์น้ำให้ทั่วผิวด้านในนะคะ แล้วก็โรยด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ เพราะว่าแป้งข้าวเจ้ายีสต์จะย่อยไม่ได้ โดเขาจะไม่ติดตะกร้า อย่าใช้แป้งขนมปังนะคะ ในช่วงแรกๆที่แนททำขนมปังซาวโดเนี่ยนะคะ บางครั้งก็อบออกมาสวยงามนะคะ proof ได้ดีนะคะ บางครั้งทำ co-fermentation ออกมาจากตู้เย็นแล้วโดเหลวเป๋วเลย เราก็ว่าเราก็ทำตามขั้นตอนเดิมทุกอย่าง พอมาตอนหลังไปอ่านเจอขนมปังซาวโดเนี่ยเรามีการทำ co-fermentation เพื่อให้ได้รสชาติของขนมปังที่ complex อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ จะมีรสเฉพาะตัวนะคะของขนมปังซาวร์โดว์กระบวนการ co-fermentation เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเอา dough เข้าตู้เย็นปุ๊บ bulk fermentation จะหยุดปั๊บเหมือนการติดเบรกนะคะไม่ใช่นะคะ starter ไม่รู้ตัวค่ะว่าตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในตู้เย็นนะคะ starter ก็ยังทำงานต่อนะคะแต่จะทำงานช้าลงช้าลงช้าลงเรื่อยๆนะคะในการทำขนมปังซาวร์โดว์นะคะ โดยเฉพาะถ้าจะทำ co-fermentation ด้วยคือใส่ตู้เย็นด้วยเนี่ยนะคะ เราจะไม่ทำ bulk fermentation จนกระทั่งเขาขึ้นเป็น 2 เท่านะคะ เพราะนั่นจะทำให้เรา overproof ขนมปัง จะรอให้ bulk fermentation เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เรากำลังทำงานแนทอยู่ในเมลเบิร์นหน้าร้อนตอนนี้นะคะเขาจะให้ bulk fermentation เนี่ยเกิดขึ้นประมาณแค่ 30% เท่านั้นเอง วันนี้น่าจะไป 50 แล้วนะ มันอุ่นจัดมาก ในขั้นตอน pre-shape กับการ proof อีก bulk fermentation ก็ยังเกิดต่อเพราะว่า dough ยังอยู่ข้างนอกยังอยู่ในที่อุ่นอยู่นะคะ พอเราเอาลงตะกร้า เอาเข้าตู้เย็น bulk fermentation ก็ยังเกิดอยู่นะคะ ยังไม่ได้หยุดทันทีทันใด แต่ว่าเกิดจะช้าลงช้าลงช้าลงเรื่อยๆ ไปหยุดนิ่งต่อเมื่ออุณหภูมิของ dough เท่ากับอุณหภูมิของตู้เย็นก็คือ 4 องศานะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการเผื่อเวลาที่ bulk fermentation จะไปเกิดต่อในตู้เย็นจากที่ลองทำมานะคะ มัน work อะคือ dough เนี่ยพอออกมาจากตู้เย็นแล้วมันไม่เหลวเป๋ว มันทรงรูปอยู่ได้นะคะ เพราะว่า dough ของเราไม่ได้ overproof เป็นการ proof ซึ่งเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ถามว่าระหว่าง overproof กับ underproof อันไหนมีโอกาสรอดมากกว่ากัน underproof ค่ะ ถึงจะ overproof หรือ underproof เนี่ยนะคะ ถ้ามันนิดหน่อยมีผลกับรูปร่างของขนมปังบ้างนะคะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยไม่ค่อยมีผล มันจะมีผลกับ ตัวโพรงอากาศที่อยู่ข้างใน ถ้าเรา proof ได้ดี โพรงจะสม่ำเสมอกระจายทั่วๆ เนื้อขนมปัง underproof จะได้ขนมปังที่เนื้อแน่นนะคะ เพราะว่าฟองอากาศยังเกิดไม่เต็มที่ แนทไม่เคย underproof นะ ส่วนมากก็คือถ้าจะเจ๊งก็คือ overproof นะที่ผ่านๆมานะคะ ส่วน overproof จะได้ขนมปังที่เนื้อแน่นในบางจุด มีโพรงใหญ่ในบางจุด รูปทรงของขนมปังโดยรวมค่อนข้างจะแบนเป็นจานบินนะคะ ไม่ได้ขึ้นมาเป็นทรงกลมๆสมมาตรเท่าๆกันทุกด้าน ตอนนี้ก็ได้ที่แหละนะคะโรยแป้งอีกสักนิดหน่อยนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะ shape แหละ ก็คือจะขึ้นรูปก่อนนะคะ โอเค ก็จะกลับนะคะ ใช้ตัว scraper กลับขึ้นมานะคะ แล้วก็ ห่อนะคะ ห่อเข้าหากัน เสร็จแล้วก็ ม้วนเข้ามานะคะม้วนพร้อมทั้งกดด้วยนะ ม้วนเข้ามาพร้อมทั้งรีดนะคะเพราะเราจะทำเป็นทรงบาถาดนะคะเสร็จแล้วก็จะได้มาเป็น ทรงยาว อึ๊บ ตักขึ้นมานะคะ ใส่ตะกร้าพลิก โอเค พอหลังจากเราใส่ตะกร้าแล้วเนี่ย ให้จับตะเข็บนะคะ ไขว้ขึ้นมาอีกนะดึงการจับตะเข็บนี่คือเป็นการ ดึงให้ ผิวเขาตึงขึ้นมานะคะ ก็จะได้โดของเราดึงๆแบบนี้แหละเสร็จแล้วก็ คลุมผ้าไว้นะคะ ใส่ ถุงพลาสติกนะคะ ห่อถุงพลาสติก
พักไว้ด้านนอก 15-30 นาทีก่อนนำเข้าตู้เย็น
นะคะจากนั้นเราก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ12ชั่วโมงเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาจากเล่นเทนนิสแล้วก็จะมาอบขนมก่อนอบเนี่ยเราจะทำลวดลายที่ผิวหน้าโดนะคะให้เป็นลายสวยๆมาดูซิว่าเขาทำกันยังไง ตอนนี้ก็ผ่านไปได้ประมาณ14ชั่วโมงแนทเอาโดออกมาจากตู้เย็นนะคะเดี๋ยวเราจะทำการ กอนะคะหรือกรีดให้เป็นลวดลายแล้วก็เตรียมที่จะเข้าอบนะคะก่อนอื่นเราก็เปิดเตาแล้วก็เอาหม้อดัชโอเว่นนะคะเข้าไปไว้ในเตาอบ เตรียมสเปรย์น้ำไว้ด้วยนะคะ เตรียม ซิลิโคนสลิงแนทรองกระดาษอบสักสองชั้นนะคะเพื่อไม่ให้ก้นเกรียมเกินไปนะคะจากนั้นเนี่ย เราจะ เอากระดาษนะคะ รองที่ด้านบนของตะกร้าแล้วก็ คว่ำโดลงมานะคะในการสกอร์ลวดลายนะคะส่วนมากแล้วเราจะทำลายเล็กๆฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็กรีดยาวอีกด้านหนึ่งนะคะลายเล็กเนี่ย ให้กรีดสั้นๆนะคะ ซ้ายขวานะคะ เหมือนกับเป็นใบไม้นะคะ ทีๆ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง นะส่วนตัวยาวนะคะ กรีดยาวไปเลยนะคะ วางเฉียงๆกรีดตัวนี้กรีดลึกนะคะ จะได้ขึ้นมาเป็นหูสวยๆนะคะถ้ากรีดน้อยจะ ไม่ขึ้นหูนะคะเสร็จแล้ววางลงไปในหม้อนะคะสเปรย์น้ำ ใส่น้ำช่วยนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ ปิดฝา เอาเข้าเตาอบนะคะ อบครบ 25 นาทีเราก็จะเอาฝาออกลดไฟเหลือ 230 องศานะคะ เตาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ของแนทเนี่ยหลังจาก เอาฝาออกแล้วเนี่ยแนทต้องปิดฟลอยไว้ที่ข้างหน้านิดหนึ่งเพื่อไม่ให้ หน้าผิวบนของ ซาวโดเนี่ยเกรียมเกินไปนะคะ แอบเห็นละหูขึ้นสวยงามมาก ขนมปังซาวโดของเราก็ออกมาแล้วนะคะ หน้าตาสวยงาม ลวดลายโอเคอันนี้เป็นลวดลายที่ เรากรีดไว้ทีแรกนะคะพออบออกมาแล้วก็จะได้เป็นลายใบไม้สวยๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ซาวโดที่ดีก็จะมี ฟองหรือเรียกอะไรล่ะแนทขอเรียกว่าหนังหมูกรอบนะเป็นหนังหมูกรอบที่เกิดขึ้นตามผิวนะคะ มีหูนะคะสม่ำเสมอนี่ก็คือ fermentation เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์นะคะใครอยากทำขนมปังซาวโดได้ออกมาสวยๆนะคะแบบนี้ทำตามขั้นตอนในวิดีโอนี้นะคะตามสูตรที่ให้ไว้รับรองออกมาไม่ผิดหวังค่ะ Happy Bake Day again.
อย่าลืมกดติดตาม Channel Taste and Trek นะคะ สาขา Nat in Aus นะคะ แล้วตาม Nat มาท่องเที่ยวทำอาหารทำขนมกันต่อค่ะ